สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง ต้นหญ้าหนึ่งต้นไม่มีราคาแม้แต่สลึงเดียว แค่มีก็คุ้มเป็นหมื่น ต้นหญ้านั้นก็คือผักเสี้ยนผี ข้อมูลจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ โดยมหาวิทยาลัยมหิดล ผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีเป็นผักพื้นบ้านของไทย มีชื่อเรียกทางภาคเหนือว่า ผักส้มเสี้ยน เนื่องจากคนพื้นบ้านส่วนใหญ่ นิยมนำผักเสี้ยนผีมากินเป็นผักดองนะคะ ผักเสี้ยนผีเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะคะ จัดอยู่ในจำพวกหญ้า ต้นหญ้าต้นหนึ่งไม่มีราคาแม้แต่สลึงเดียว แค่มีก็คุ้มเป็นหมื่นก็เพราะว่ามีสรรพคุณทางยาแบบมากมายเลยนะคะ และสรรพคุณนั้นก็คือ 1. รากแก้โรคผอมแห้งของสตรีที่เกิดจากการคลอดบุตร และไม่ได้อยู่ไฟนะคะ ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเลยนะคะ 2. ใบเป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อาการปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะ ปวดเวลาปัสสาวะโดยนำไปบดกับเกลือนะคะ รักษาอาการเคล็ดขัดยอก อาการปวดตามข้อต่างๆ เนื่องจากสมุนไพรมีฤทธิ์ที่ทำให้เลือดลมภายในร่างกายเดินสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ 3. ดอกและผลเป็นยาฆ่าเชื้อ ฆ่าพยาธิ รักษาโรคพยาธิผิวหนังนะคะ 4. เมล็ดรักษาอาการเลือดออกตามไรฟันค่ะ และคุณค่าทางโภชนาการของผักเสี้ยนผี ในผักเสี้ยนผีอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C ไขมันชนิดอิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพนะคะ และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายโดยเฉพาะแคลเซียมและธาตุเหล็ก ข้อควรระวังในการกินผักเสี้ยนผี การรับประทานผักเสี้ยนผีเป็นยาหรือเป็นอาหาร ควรนำมาดองหรือต้มผ่านความร้อนก่อน เนื่องจากผักเสี้ยนผีสดมีสารไอโดไซยาไนด์นะคะ มีพิษต่อระบบประสาทส่วนกลาง และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ หากรับประทานเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ มีผื่นคัน หายใจไม่ออก ควรรีบพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะ ว่าท่านเคยทานผักเสี้ยนผีบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ